ไม่รู้จำพลือได้แค่ยบแลเข้าไปแค่ ก็ไม่กล้าและก็จากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองเธอเดินผ่านไปไม่รู้ตอนไหนได้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่ง ชอบเธอจังแต่ภาพของฉัน ไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนื้อตัวไม่ได้ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ พื้นที่เขียวตันยา มหาลัยวัวชน ตื่นเช้าเดินตามริมนนจูงวัวชนคนกับวัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวทำเด็กเล่นวัวนั้นหวั่นไหว เธอมองมาแต่ละทีทำพี่บาซีก้มหน้าเร็วไว มีแต่วัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจ อยากบอกออกไปแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซาตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านพูดไม่ซาไร ไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่ได้ละก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวรู้ตัวรักเธอว่าไม่ใจแค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร อยากบอกออกไปแต่ใจไม่กล้าก็แค่เป็นเด็กบ้านบ้าน ฝากช่องพี่ตั้มพี่ก่อผู้ก่อการดีด้วยครับ